สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่ตลาดจตุจักรค่ะ
ค่ะร้อนๆแบบนี้นะคะ วันอาทิตย์เนาะ วันนี้เรามาถ่าย SMKT SHOW ตอนที่
11
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำ
เย้
mission กัน
ใช่เราต้องไปหาของกินก่อนค่ะร้อนๆแบบนี้
ปะวะ เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละไปกันเร็ว บ๊ายบาย เอ้ย เออ ไป
ไปกัน
เดินเดินอยู่คนเดียวเธอนะเธอมาเกี่ยวหัวใจ ไม่เคยจะอยากมองใครไงใจมันอยากมองเธอ เป็นใครก็ไม่รู้ดู
ตอนนี้เราอยู่ข้างในตลาดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ไม่มีแดดแล้วด้วย
เย่แต่ว่าก็ยังร้อนเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของให้ผู้โชคดีที่เอ้ยไม่ใช่ผู้โชคดีผู้ทุ่มโหวตของพวกเรา
แต่ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะไม่รู้ด้วยว่าใครจะได้
ถ้าได้อะไรแบบกะโหลกกะลาไปก็โทษพี่จุ้ยนะ
อ้าว
<laughs>
อยู่กับเธออะไรก็ดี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 ทุกอย่างก็ใจมันเกิดหลงทางหายไปอยู่กับเธอแบบว่ามันช่างสุขหัวใจหาทางออกเริ่มไม่เจอยังไงช่วย take care ใจฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันคอยลาลาลายายายา
ตอนนี้แพทได้ของแล้ว เป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กไม่ก็กระดาษ A4 พวกเอกสารนี้สีแดงด้วย เขาบอกว่าติด name tag ฟรี เดี๋ยวใครที่ได้ก็อย่าลืมใช้นะคะ
ก็มีตัวนี้
เลือกไม่ถูก สองอัน เป็นตัวหมุดที่เขาจะให้เราเลือกติดได้ แพทเลือกอันนี้ เหมาะกับคนน่ารักอย่างแพท
คนเดียวที่เป็นแบบนี้ฟินทุกทีที่อยู่ใกล้เธอ อยากทำไม่รู้ไม่ชี้แต่ก็หน้าแดงทุกทีที่เจอ ไม่ชอบนั่งคิดถึงใครแต่ใครห้ามคิดถึงเธอ
ค่ะก็ตอนนี้เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะไป
ผิดได้
หาของกิน
เย่
ก็เดี๋ยวไปกิน
เค้ก
เค้ก
ไป
ร้อนๆเราต้องกินเค้ก
เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยว
โอเคเราจะไปกินเค้กกันเพราะว่าร้านน่ารักนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไม่สนอยู่ในใจเธอยิ่งนานไปอารมณ์ยิ่งดี baby can I be your girl ท่าทางต้องให้เธอตรวจหัวใจ ให้เธอ
ตอนนี้นะคะ
ร้านเค้กหาร้านเค้ก
เรา หาร้านไม่เจอ
หาร้านเค้กที่จะไปกินไม่เจอค่ะ
เค้กอยู่ไหน
ไม่ต้องไป
สงสัยได้กินไอติมมะพร้าวแน่เลย
เดี๋ยวไปหาร้านก่อน
ไปหาร้านก่อนถ้าเจอนะ
ไป
อะไรก็โอ้โอ้โอ้น่ารักไปหมด ก็ใจมันแอบวิ่งวนหายไปสนอยู่ในใจเธอ ยิ่งนานไปอารมณ์ยิ่งดี baby can I be your girl ท่าทางต้องให้เธอตรวจหัวใจ อยู่กับเธออะไรก็ดี
แพทว่าจำว่าได้
เกิดหลงทางให้ไปอยู่ที่เธอ แบบว่ามันช่างสุขหัวใจทุกนาทีก็มีแต่เธอ ยังไงช่วย take care ใจฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันคอยลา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 
ผัดไทยกุ้งใหญ่
เอาจานเล็กเอาจานเล็กอะค่ะ
ค่ะ ผัดไทยกุ้งใหญ่390นะคะจานหนึ่งโอเคค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรา
เราได้ของกินแล้วค่ะ
เป็นกุ้งเอ้ยผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้งก็ไปเลย
กินกัน
จะอยากมองใครไงใจมันอยากมองเธอ เป็นใครก็ไม่รู้ดูสิดูใจแอบ
น่ากินมากหิวมากเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลย
แกะยังไงอ่ะ
นะคะ
มันคือมีความแกะไม่เป็น
แกะไม่ออก อร่อยอ่ะ
กินเส้นก่อนแล้วกันปรุงไว้ก่อน
ก็ผัดไทยนะ
นี่กินข้าวมาแล้วนะเนี่ยทำไมไม่มี
แพทยังไม่ได้กินนะคะ ใครไม่รู้ต้องไปทำฟันตอนบ่ายก็เลยต้องรีบมานะคะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไปทำฟันยังจะกินอยู่เลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
หลงทางให้ไปอยู่กับเธอ แบบว่ามันช่างสุขหัวใจหาทางออกเริ่มไม่เจอ ยังไงช่วย take care ใจฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันคอยลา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 
อร่อยอ่ะ
ดีงาม
ดีงาม happy
พี่ตากล้องกินกันเถอะ มา
กินกันเถอะ
เลิกถ่ายแล้วมาค่ะก็วันนี้ทัวร์จตุจักรของเราก็จบลงที่
จบลงที่ผัดไทยค่ะ
ค่ะ ก็เราสั่งเมื่อกี้เราไปกินผัดไทยกุ้งมา สั่งจานเล็กมาแบ่งกันสองคนเพราะว่า
เยอะมาก
เยอะมากกินเกือบไม่หมด
เกือบไม่หมด
เกือบไม่หมด แต่ว่าแพทก็กินหมด <laughs> แล้วก็ไปกินนี่มา น้ำอ่ะแต่ว่าจะหมดแล้วแพท
หมดแล้วเหลือแต่น้ำแข็ง
น่ารักเนาะ
ไงก็ฝาก SMKT SHOW EP นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกัน EP หน้าเนอะ
บาย